วันนี้นะครับผมจะมาสอนใช้ Camtasia Studio 8 นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ เขาเรียกไฟล์นะครับมา วิดีโอ ที่เราอยากจะตัดต่อนะครับ แล้วแป๊บครับหาไม่เจอเนี่ยครับ แล้วก็ เนี่ยจะลากก็ได้นะครับกดนี้ ไม่ได้อย่างนี้มาเลย เนี่ย ถ้าได้เป็นนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ เราจะใส่เป็นแบบ ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูครับเนี่ย แบบอย่างเช่นคำเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาที่การทำนี้ครับสคริปต์นะครับนี่แหละ แล้วก็หา background มาครับ มี background ที่ผมใช้ในคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่ลงมา ใส่มาตรงนี้นะครับ อันนี้ครับ ยาม แล้วก็สามารถยืดหดได้นะครับ ลากกลับ แล้วตรงนี้นะครับเราจะใส่เพลงนะครับ แล้วก็ นี้ ไม่ใช่ เลือกเพลงมานะครับ เราสามารถฟังได้นะ ฟังก่อนนะ นี่ครับผมก็ไม่มีเพลงนะครับ <laughs> ก็เลยต้องใช้มัน ไว้ด้านบนนะครับ ยุง แล้วเราก็ ลากเข้ามา นี่ครับประมาณนี้ครับแล้วกด ครับประมาณนี้ครับแล้วก็ยืดได้ ยืดนี่ออกก่อน ก็ ยืดนี่ตามเข้าไป ยืดเพลงมาแบบ เอาดูครับ ใช้ได้ กดเนี่ยถ้าเราจะใส่คำเตือนอะไรแบบนี้ครับ กดที่นี่ครับ จะมีแบบหลายแบบเลยครับ ปรับขนาดเอาเองครับ ประมาณ48เป็น เนี่ย อย่างนี้แหละ ประมาณนี้นะครับเราก็ใส่ไป ประมาณนี้ครับ รายการอะไรก็ไปครับ ตอนนี้ปุ๊บสมมติผมพิมพ์แค่นี้แหละ แค่นี้ครับเราก็ลองเปิดดู อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่า
สวัสดีครับ
แบ็กกราวด์ผมนะครับมัน เป็นสีขาวเลยนะครับเป็นสีขาว เจ้าหัวกะโหลกเนี่ยครับ ปรับเป็นสีแดง เป็นสีแดงอะ เห็นปะ ไม่เห็นแฮะ ตรงนี้แล้วกัน ปรับสีเป็น สีเหลืองอ่ะเห็นแล้วครับ เฮ้ย สมมติเราทำเสร็จแล้วครับ เราจะใส่ว่าอย่างนี้ครับ หรือไม่ใช่ กดที่นี่แล้วกด backspace นะครับ ลองดูครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ลองครับ ตอนนี้ผมก็ใช้นี้นะครับไว้แล้วนะ การผ่านจากนี้เข้าไป ก็เอาเป็น ประมาณนี้ครับ ก็ สมมติเราจะใส่เพลง ทั้งหมดนี่ครับก็เลือกเพลงมาครับ นี่แล้วกันมั่วๆ อะไรประมาณนี้ครับ เราก็ จะใส่เป็นเหมือนตรงนี้ครับ เหมือนตัวเริ่ม แบบเป็นตัวปิดนะครับ กดตรงนี้ครับ ไม่ใช่ กดผิดครับนี่ เลือกรูปมาครับ เอา background เป็น อะไรดี ซึ่งทุกครั้งคลิปก่อนนะผมก็ใช้เป็นอันนี้ครับ นี่ครับ ก็ใช้เหมือนเดิมเลย ย้ายลงมาไว้ตรงนี้ เลือกมาใส่คำ สมมติใส่ว่า ใส่เต็มจอนะ พิมพ์ไปนะครับก็ ผมพิมพ์สีแดงกัน ขอบคุณอะไรแบบนี้ พิมพ์อย่างนี้ครับ ใส่เป็น จะดู ใส่อย่างนี้แบบ นี่แหละ จะเปลี่ยนเพลงครับ อะไรนะ เนี่ยเพลงจบผม จบตรงนี้เลย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองกดเริ่มใหม่ดู สวัสดีครับตรงนี้ ประมาณนี้ครับแล้วก็ เซฟนะครับกดตรงนี้ครับ เลือกขนาดไฟล์ครับ ก็เป็น MP3 ใส่เป็น MP4 แล้วกัน 720p พิกเซลนะครับ ผมก็ ใส่ไปเลยนะครับกด นี่ครับ ผมก็จะไม่ทำนะเพราะว่า ผมไม่เอาคลิปนี้ครับถ่ายไว้เล่นๆนะครับ แบบใครก็ไม่มีโปรแกรมถ่ายนะครับ ก็มาใช้เจ้านี่ครับ Camtasia Studio นะจะมีที่อัดนะครับกดตรงนี้ อันนี้เปิดไฟล์อันนี้เซฟไฟล์ ครับก็ จะมีแฟบนะครับซึ่งคอมผมใช้ไม่ได้ แล้วก็ Bandicam แต่มันขี้เกียจมาเปลี่ยนนามสกุลนะครับ ก็เลย ใช้เนี่ยครับ Camtasia มันไปเลยครับ ไม่ถ่ายกงไม่ถ่ายเกมนะครับ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณครับ